ค่ะและใน episode ที่ 3 นะคะ เราก็ยังอยู่กับพี่อุ้งค่ะกมลนาถองค์วันดีค่ะ และใน episode นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Fashion Revolution ค่ะว่า อะไรที่ ทำให้ก่อตั้ง Fashion Revolution ขึ้นมาได้ค่ะพี่อุ้ง
ค่ะจริงๆ Fashion Revolution เนี่ยไม่ได้ก่อตั้งในไทยเนาะ Fashion Revolution นะคะเป็น global network นะคะก็คือเป็นเครือข่ายที่เริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษค่ะโดยที่ตอนแรกสุดที่เริ่มขึ้นมาเนี่ยก็เกิดจากเหตุการณ์โรงงานรานาพลาซ่าถล่มที่บังกลาเทศเมื่อ 24 เมษายน ปี 2013 ซึ่งในเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะก็ได้มีผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานในอุตสาหกรรมแฟชั่นช่างเย็บผ้าเนี่ยค่ะมากถึง 1,140 กว่าคนนะคะแล้วก็ มีผู้สูญหายจำนวนมากผู้บาดเจ็บจำนวนมากทีเนี้ย เหตุการณ์นั้นเป็นเหมือนแบบเป็น calling เลยที่ทำให้นักออกแบบหรือคนที่ทำงานในวงการแฟชั่นที่ ตะวันตกอะค่ะซึ่งเขาเป็นเหมือนกับต้นตอเนาะเป็นเจ้าของเป็นบริษัทแม่บริษัทของแบรนด์ต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมาตระหนักว่าจริงๆแล้วผลกระทบจากการทำงานที่แบบเร่งรีบจากการแบบประกดดันเรื่องออเดอร์หรือกดราคาเนี่ยทำให้ชีวิตของคนในประเทศโลกที่3เป็นยังไงตอนนั้นก็ก่อตั้งโดยนักออกแบบ2คนที่เป็น pioneer ของที่อังกฤษอะค่ะ pioneer เรื่องเกี่ยวกับ sustainable fashion ชื่อว่า Orsola de Castro กับ Carry Somers เนี่ยเขาก็ร่วมมือกันแล้วก็จัดตั้งเป็น Fashion Revolution Movement ขึ้นมาซึ่งปีแรกเนี่ยก็จะยังแบบมีอยู่แค่ที่อังกฤษแต่ว่าเข้ามาปีนี้ก็เป็นปีที่ เริ่มใน 2014 เนาะ เริ่มมาปีนี้ก็เข้าปีที่ 7 ละก็มี 92 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี Country Coordinator อย่างอุ้งเนี่ยประจำแต่ละประเทศแล้วก็ทุกพวกเราเนี่ยทำงานกันเป็น volunteer ก็คือเป็นทีมอาสาสมัครค่ะแต่ว่าที่อังกฤษเองเนี่ยจะจดเป็น Community Interest Company คือบริษัทที่ใส่ใจสังคมก็จะมีคล้ายๆ Social Enterprise บ้านเราแล้วก็จะมีจดเป็นมูลนิธิเพื่อแบบดำเนินงานเกี่ยวกับการรับเงินบริจาคแล้วก็ใช้ เป็นเหมือนเงินทุนในการดำเนินงานของ Global เอง ใช่ค่ะประมาณนี้
ค่ะ แล้วก็ในตัว Fashion Revolution เองอะค่ะ ก็มีกิจกรรมต่างๆด้วยใช่ไหมคะ ในการที่ให้ผู้บริโภคสามารถเข้าร่วมได้
ใช่ ค่ะใช่จริงๆกิจกรรมมีหลายๆอย่างเลยค่ะคืออุ้งได้ไปจอย Fashion Revolution แรกสุดเนี่ยตอนที่เป็นนักเรียนอยู่ที่อังกฤษค่ะตอนนั้นเรารู้แหละว่าเรามีความสนใจเรื่องนี้แล้วเราอุตส่าห์ไปถึงประเทศเขาแล้วเราก็เลยส่งอีเมลไปสมัครเป็นตัวแทนนักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะคือของ Global เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Student Ambassador นะคะก็คือใครสังกัดเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษามหาลัยไหนก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนได้ตอนนั้นเราก็ได้จัดหลากหลายกิจกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นแบบการนำหนังสารคดีมาฉายแล้วก็แบบจัดพูดคุยจัด ทอล์กอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอกลับมาไทยเนี่ยเราก็เห็นว่าจริงๆแล้วในไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนที่ มีความตระหนักรู้เรื่องนี้หรือมีบทสนทนาเรื่องนี้ในสังคมไทยมากเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคกลับมาเริ่มในไทยในไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 2018 ค่ะแล้วก็กิจกรรมที่เราจัดเนี่ยก็มีตั้งแต่การเนี่ยฉายหนังสารคดี discuss กันว่าแบบสิ่งที่เราเห็นในหนังปัญหาต่างๆมันคืออะไรเชิญชวนแบรนด์ที่เป็นต้นแบบที่กำลังทำสิ่งดีๆหรือผู้ผลิตที่กำลังทำสิ่งดีๆนะคะมาแชร์ best practice กันทั้งในแง่มุมของ ethical หรือว่าเรื่องแบบแรงงานที่เป็นธรรมแล้วก็แง่มุมของสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีแบบเวิร์กช็อปสำหรับนักออกแบบที่อยากจะปรับเปลี่ยนเป็นการออกแบบเพื่อความยั่งยืนมากขึ้นมีเรื่องของสำหรับ consumer เลยที่ชอบมากๆกันก็จะเป็นงานแลกเสื้อผ้าหรือว่า clothes swap ค่ะที่เชิญชวนให้คนนำเสื้อผ้าเก่ามาแลกกันเพื่อลดขยะสร้างการหมุนเวียนของเสื้อผ้ามากขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วพี่อุ้งมี คำแนะนำหรืออะไรที่อยากจะแนะนำผู้บริโภคที่ไม่เคยรู้จัก Sustainable Fashion ให้เขาได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราไหมคะ
ค่ะ จริงๆตอนนี้แบบแล้วเรื่องปัญหา fast fashion เรื่องก็เริ่มมีความตระหนักรู้กันมากขึ้นเนาะแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นว่าเอาแล้ว
อืม
solution ของมันคืออะไรฉันต้องซื้อน้อยลงหรอหรือว่าฉันแบบฉันต้องอด
อืม
enjoy fashion หรือแบบ
อืม
เราจะไม่สนุกกับการแต่งตัวหรือเปล่าถ้าเราต้องมาเป็น sustain ซึ่งขอบอกว่าจริงๆเราไม่ใช่เลยเรายิ่งต้องแบบสนุกขึ้นหรือยิ่งต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งที่แบบเราอาจจะคุ้นชินเนาะกับ
อืม
fast fashion มันคือความสำเร็จรูปที่ว่า
อืม
เราแบบเห็นลุคนี้เราแบบหยิบ CF เราแบบซื้อใส่ได้เลยแต่ว่าปัญหาหนึ่งก็คือเราก็จะใส่ซ้ำกับชาวบ้านเขา
อืม
เราอาจจะแบบเดินไปชนหรือแบบมันมีความแบบคือในความสำเร็จรูปมันก็มีความที่ทำให้เราไม่โดดเด่นแตกต่างอยู่ทีนี้คนที่เขาแบบชอบแต่งตัวจริงๆชอบแฟชั่นจริงๆเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาสนใจเรื่อง
อืม
sustain มากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งเลยอาจจะไม่ใช่เพราะว่าช่วยโลกเป็นหลักด้วยแต่ว่าเพราะความ unique ของเสื้อผ้าแนวนี้ค่ะที่แบบอาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบหายากขึ้นมีความพิเศษขึ้นทำมาคุณภาพดีขึ้นหรือว่าการช้อปปิ้งเสื้อผ้าวินเทจมือสองหรือการแลกเนี่ยที่เสื้อผ้าของเราที่ได้ใส่มาเนี่ยมัน
อืม
unique แน่ๆแหละมันไม่เดินไปซ้ำใคร
อืม
ซึ่งอุ้งก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนของการซื้อเสื้อผ้าวินเทจแบบในตู้เราเนี่ยก็ยังมีเสื้อผ้ามือหนึ่งอยู่แต่ว่าแบบหลายๆตัวก็เป็นมือสองแล้วก็แบบแบรนด์จากแบบ ไม่ต้องถึงกับซื้อ sustainable fashion brand ก็ได้แต่เป็นแบรนด์ของแบบ local young designer ที่เขาแบบผลิตจำนวนน้อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ sustain กว่าเราไปซื้อแบบแบรนด์ใหญ่ๆทีเนี้ย พอเราเริ่มแบบ mix and match ได้ว่าเราอยากจะแต่งตัวแบบไหนเราเริ่มกลับมารู้จักตัวเองว่าเอ้ยเราเป็นแบบสไตล์ยังไงเราอยากจะมีภาพยังไงออกไปบนโซเชียลมีเดียคือเดี๋ยวนี้แบบ content is queen เนาะแบบว่าทุกคนก็อยากจะแต่งตัวสวยๆถ่ายรูปใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
อุ้งอยากจะชวนว่าจริงๆแค่เราหันกลับมาแบบ explore สไตล์ของเราให้มากขึ้นเนี่ยเราอาจจะแบบเจอเซอร์ไพรส์ใหม่ๆกับตัวเองรู้จักตัวเองมากขึ้นก็ได้อย่างงาน Clothes Swap เองเนี่ยก็เป็นเหมือน sandbox แบบห้องแต่งตัวเลยที่คุณจะได้ explore เสื้อผ้าเยอะมากๆในคราวเดียวโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแบบมากเท่ากันไปซื้อใหม่อะค่ะอย่างแบบเราจ่ายค่าตั๋วเข้ามาแบบ 200-300 บาทเราได้เสื้อผ้ากลับไป10กว่าตัวอย่างเงี้ยคือสำหรับเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะเปิดพื้นที่ให้คนได้มาสนุกกับการแต่งตัวโดยที่ไม่ต้องแบบ cost the planet มากขึ้นมากกว่าที่จะแบบทำให้คนรู้สึกว่าโอ๊ยฉันแต่งอะไรไม่ได้เลยหรือว่าทุกคนต้องกลับไปทอผ้าใส่แบบหม้อห้อมอะไรเงี้ยโอเคอันนั้นก็เป็นทางนึงแต่ว่าแบบจริงๆแล้วมันก็กลับมาอยู่ที่การรู้จักตัวเองเป็นหลัก
แล้วนอกจากโปรเจกต์ Fashion Revolution ที่พี่อุ้งเคยกล่าวมาค่ะว่ามี Clothes Swap อะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วมีโปรเจกต์ไหนที่พี่อุ้งอยากคิดจะทำขึ้นในประเทศไทยอีกไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะจริงๆโปรเจกต์ที่อยากจะทำเพิ่มในไทยอะค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เมื่อกี้เลยคือเชิญชวนให้คนกลับมาค้นหาตัวเองรู้จักสไตล์ตัวเองซึ่งจริงตอนนี้เราก็เริ่มทำ pilot กันแล้วภายใต้ชื่อว่า Project Seam อะค่ะใน Fashion Revolution ก็เราก็จะมีเวิร์กช็อปที่ตั้งแต่ชวนคนกลับมาค้นหาแบบเราใช้ process ของศิลปะหรือว่า Art Therapy เนี่ยค่ะมาเชิญชวนให้เราเห็นตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วแบบเราให้ value กับเรื่องอะไรเราอยากจะ project ตัวเองออกไปยังโลกภายนอกแบบไหนอะค่ะแล้วก็ ตรงนี้เราก็จะมีเวิร์กช็อปอย่างเช่นการจัดตู้เสื้อผ้าเหมือนมารีคอนโดตู้เสื้อผ้าตัวเองเพื่อให้เราเห็น pattern การซื้อของเราที่ผ่านมาแล้วก็กำหนดได้ว่าเราจะเลือกรับหรือไม่รับอะไรเข้ามาในอนาคต เราก็ยังมีWardrobe Essential Workshop ที่เรามี Personal Stylist เนี่ยมาช่วยไกด์ให้แต่ละคนเลยว่าแบบ เราแต่งตัวยังไงมันถึงจะตอบโจทย์ goal life goal หรือ professional goal ของแต่ละคน ซึ่งเราก็แบบอย่างที่บอกเราพยายามจะทำให้เรื่องของการแต่งตัวที่มันดีกับโลกอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ win-win สำหรับคนแต่งด้วย ไม่ใช่ว่าแบบโอ้น่าเบื่อไม่สนุก ใช่แบบว่าเราก็อยากทำคอนเทนต์แนวที่เป็นเรื่องของ styling หรือว่า capsule wardrobe capsule wardrobe เนี่ยก็เป็นเหมือน วิธีการเนาะที่ตู้เสื้อผ้าเราอาจจะมีเสื้อผ้าแค่ไม่กี่ชิ้นแบบ 12 ชิ้นถึง 30 ชิ้น แต่ว่า mix and match ได้แบบเป็นร้อยลุคอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าถ้ามีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องสไตล์มากขึ้นน่ะเราน่าจะทำให้คนที่แบบอาจจะไม่เคยสนใจเรื่อง sustainable เลยหันมาสนใจได้มากขึ้นค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจที่อยากจะร่วมกิจกรรมเนี้ยนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ที่Facebook หรือ Instagram ของ Fashion Revolution Thailand ก็ได้ค่ะ สำหรับ episode หน้านะคะ เราจะมาพูดคุยถึงแฟชั่นและก็ community กันค่ะ
ขอบคุณ
ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ thaimooc.org ค่ะ